ประกาศฉบับที่ เจ็ด ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตของท่านไว้ด้วย สำหรับจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบในวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคอีสานนะคะ จะมีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี และอยุธยา ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะติดตามประกาศโดยตรง ไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ได้เลย หรือจะโทรสายด่วน หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่สะดวกไม่เป็นไร ติดตามผ่าน Tida Channel ก็ได้ กีหยิบข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศมาเล่าให้ฟังอยู่แล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย